สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาพูดอาการของ Quick Shifter ECU Shop นะฮะไอตัวนี้จะเป็น เวอร์ชั่น 2 นะ ซึ่ง ทางศูนย์เขาบอกว่ากันน้ำนะ แต่ผมใช้แล้วเฮียพัง เนี่ยนะ ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้มีปัญหาบ่อยมากเลย วิธีแก้นะฮะที่ผมจะมาบอกก็คือ นี่ อันนี้นะฮะ เราจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยวผมดูก่อน Contact Cleaner นะฮะตัวนี้ ผมจะไม่บอกยี่ห้อนะฮะ ถ้าอยากให้บอก ก็ ช่วยเป็นสปอนเซอร์นะฮะ เดี๋ยวผมจะ <laughs> บอกโลโก้ เอ้ย เดี๋ยวผมจะบอกชื่อของที่ผมใช้นะฮะ ก็สเปรย์ Contact Cleaner นะ หาซื้อได้พวก หาซื้อตามร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปนะฮะ กระป๋องหนึ่งแบบประมาณ100 120 บาทเนี่ย ไม่เกินนี้ เนี่ยนะฮะ <coughs> มาเข้าต่อกันเลย ไอตัวที่มันมีปัญหาที่สุดนะฮะ ก็คือตัวนี้เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยนะฮะ ของผมก็ เมื่อวานลองขับดูมันเริ่มติดละแสดงว่ามันตรงไอ้ พวกฝุ่นอะไรมันเข้าไปตามซอกนะฮะ มันเริ่มสกปรกแล้ว อาการที่มันจะเป็นเลยนะฮะ ก็จะ อย่างเช่นพวก เรา ยัดเกียร์ขึ้นอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ <coughs> กล่องมันไม่ตัดนะพูดง่ายๆกล่องของ Quick Shift มันไม่ตัด ทำให้มันใส่เกียร์ไม่ได้นะฮะ ไอตัวนี้เกี่ยว อาการที่2คือ เราขับอยู่ดีแล้วเกิดอาการสะดุดนะฮะ เกิดอาการสะดุดเหมือนเรา เตะเกียร์ แต่เราเตะไม่สุดนะฮะ มันจะดังแบบ ตืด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 อะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็ใช่ นะฮะ วิธีแก้เบื้องต้นก็ ผมหารู้คุยกัน <laughs> วิธีแก้นะฮะ เบื้องต้นเลยคือ 1 ถอด ออกมาฮะ ไอชุดขาเกียร์เนี่ย ออกมาเลย ออกให้เหลือแต่แกนเกียร์นะฮะ นี่จะเหลือประมาณท่อนนี้ถึงท่อนนี้นะเอาถอดออกมาเลย หลังจากนั้น เอาสเปรย์ contact cleaner นะฮะ ฉีด เห็นไหม นี่นะฮะ ฉีดอย่างนี้เข้าไป แต่ของผมมันยังใช้ได้อยู่เนาะ ผมก็ฉีดทำความสะอาด ขาเกียร์เลย ไม่เป็นไร นะฮะ ฉีดไป ฉีดไปครับ ฉีดเข้าไป แล้วก็อย่างนี้ นะฮะ ทำอย่างเงี้ย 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 ไปเรื่อยๆ ถ้ามันมีเศษ พวกน้ำดำๆอะไรเนี่ยเอาทิชชู่เช็ดแล้วก็ ดูสังเกตนะถ้ามันมีแสดงว่าฝุ่นพวกฝุ่นอ่ะ มันเข้าไป น่าจะไป ตามความสันนิษฐานของผมนะคือ ฝุ่นมันไปเกาะไอ้ตรงโอลิงที่อยู่ตรงข้างในเนี่ยแล้วมันฝืดมันเลยทำให้ quick shift อ่ะ มันยกทั้งดุ้นเลย อันนี้เป็นการสันนิษฐานของผมนะถ้ามันผมเข้าใจผิดก็ขอโทษด้วยฮะคอมเมนต์บอกใต้คลิปด้วย เนี่ยผมก็ เนี่ยฉีดไป ทำประมาณนี้สักพักหนึ่งจนน้ำดำๆมันไม่มีอ่ะ นะฮะ เนี่ยไอ้ที่มันจะเข้าอ่ะมันจะเข้าไอ้ตรงนี่เลย ซอกเนี่ยซึ่งมันเข้าง่ายมาก แล้วก็พังง่ายมาก เห็นศูนย์บอก ป้องกันไอ้อะไรนะ กันน้ำเข้าใช่ไหม โอ้ ผมไม่อยากจะพูดเลย ไม่รู้ว่าเวอร์ชั่นใหม่ๆเวอร์ชัน 3ที่มันมีทั้ง up ทั้ง down อ่ะไม่รู้จะเป็นเหมือนกันป่ะแต่ผมเป็นเวอร์ชัน2ไง ทำไปเรื่อยๆจนมัน ไม่มีคราบ ของผมน่าจะได้มั้ง ผมจะได้ นะฮะก็ปล่อยมัน ไหลลง นะฮะก็ส่วนถ้า ใครยังทำแล้ว ยังไม่ได้ ก็เอาไปเคลมนะฮะมีประกันอยู่ก็เอาไปเคลม ส่วนถ้าใครไม่มีประกันปุ๊บ <coughs> ถ้าใครไม่มีประกันใช่ไหมหรือประกันหมด แนะนำให้ถอดไอ้ตัวนี้ออกมาเลยฮะ ไอ้ตัวข้างบนไอ้ตัวนี้แหละไม่ใช่ข้างบน นะฮะตัวนี้ออกมาเลย แล้วก็หมุนเอาข้างบนออก จากนั้นเอา คีมล็อก2ตัวนะ ตัวหนีบบนกับหนีบล่างแล้วก็หมุนข้างในมันจะเป็น อะไรนะ ไมโครสวิตช์ตัวหนึ่งไอ้ตัวเนี้ยก็มีปัญหาง่าย ก็ลองซ่อมแซมกันดูนะฮะตามยถากรรมซื้อใหม่ก็หลายตังค์อยู่ ช่วงนี้ประหยัดประหยัดได้ประหยัดครับผม โอเคก็คลิปนี้ก็ นี่แหละ เห็นเพื่อนๆบ่นกันเลยนะ quick shift พังง่ายมันไม่ได้พังครับแค่ เรา ทำความสะอาดไม่ทั่วถึง โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ